ค่ะมีคนสอบถามมาเยอะมากว่าเอ๊ะ สยามสไมล์Academy มีการสร้างคนสร้างงานสร้างนักขายมืออาชีพเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์หรือกฎเกณฑ์อะไรในการรับคนเข้ามาทำงานบ้างนะคะหนึ่งก็คือต้องมีทักษะในการสื่อสารค่ะและบุคลิกภาพต้องดีสื่อสารรู้เรื่องนะคะสองต้องสามารถเข้าทำงานเข้ากับคนอื่นได้ ไม่ introvert นะคะก็คือต้อง extrovert และก็ไม่มีโลกส่วนตัวค่ะ ข้อ3นะคะต้องมีคุณสมบัติตามที่ Academy หรือ HR กำหนดกรอกใบสมัครกรอกเอกสารมาได้เลยข้อ4ค่ะก็คือไม่มีข้อแม้ในการทำงานแล้วก็สามารถจะออกนอกพื้นที่สามารถออกต่างจังหวัดได้บ้างจะดีมากๆนะคะและก็ข้อ5ค่ะก็คือต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ตอนเราสัมภาษณ์เราจะรู้เลยว่าน้องคนไหนมีความสามารถน้องคนไหนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและเขาสามารถพัฒนาได้ค่ะและข้อ6นะคะก็คือต้องมีประสบการณ์เรื่องของงานขายมา โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้ามีประสบการณ์มานิดนึงเรื่องงานขายเรื่องการตลาดจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ แค่นี้เองค่ะที่สยามสไมล์Academy ที่เราจะ สร้างนักขายนักการตลาดมืออาชีพได้ต้องมีพื้นฐานเรื่องของการที่เราจะมา หาคนเข้าทำงาน ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะเอาคนเข้ามาทำงานเยอะๆค่ะบ๊ายบาย